สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ค่ะ ขออนุญาตบอส บอสบอกว่าให้ถ่ายได้ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า อันหม่องที่ทำงานข่อย ห้องครัว มาเบิ่งมื้อนี้ข่อยเฮ็ดอีหยังแหน่ หม่องนี้กับหม่องเสิร์ฟไวน์เนาะค่ะ แดดดีดีพี่น้อง งามแฮงหลายเบิ่งข้างนอกพุ้นน่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ ทะเลเด้นั่น เป็นน้ำแข็งเบิดเลย อันนี้ก็เป็นหม่องอาหารเนาะ เป็นหม่องอาหาร มื้อนี้มีอีหยังแหน่เปิดให้เบิ่ง อันนี้คือหมูอบน้ำผึ้งกับมันฝรั่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเนยนะ เนยขึ้นรา ปิดบ่อยู่ อันนี้ก็เป็นหม่องพวกขนมปัง พวกอาหารต่างๆเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง แตกต่างจากหม่องที่ข่อยเรียนค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารแบบว่า ลูกค้าเข้ามากินแบบประจำนะคะ คือบ่แม่นอยู่โรงเรียนนั่นสิมีแต่พวกเด็กนักเรียนที่ฝึกงานเนาะพี่น้อง ฝึกงานแล้วก็เด็กนักเรียน แล้วก็ครูอีหยังซี้นะ อันนี้ก็จะมีแบบเป็นลูกค้าประจำแน่ ขาจรแน่ ถ่ายให้เบิ่งทะเลใหญ่อยู่พุ้น แดดส่องดีดี
Hello.
อันนี้บอสข่อย บอส <laughs> บอสใจดี
Mali.
บอสใจดี
Joo, ottakaa kahvit mukaan, että kylmä. Ette oteta kahvia?
Ei, kun
Mie laitan.
สวยงามพี่น้อง
Take away kahvikuppi mukaan.
Ei hän juo kahvia.
โอ้ย งามหลาย บรรยากาศดีดีค่ะ เจอบอสใจดีบอกขออนุญาตถ่ายคลิปแหน่ ถ่ายอันรูปแหน่ บอสบอกโอเค โอเค เพิ่นว่าเด้
Onko pilikkiä tänne?
Oulu restaurant in Finland. นั่นนี่กะเร
Tuossa hyvä, kun käy joku pilikillä, että se ei tiedä, että tuo vesi on matala.
นี่ก็บรรยากาศข้างนอก หน้าร้อนนี่พี่น้อง ลูกค้าหลายหลายหน้าร้อน เพราะว่าเขามาเล่นน้ำทะเลกันเนาะ น้ำทะเลทางพุ้นน้ำทะเล
Nousee vähän maa.
หม่องนี้สิบ่มีน้ำแข็งตอนช่วงหน้าร้อน สิบ่มีหิมะนะคะ แล้วเขาก็จะเปิด เขาจะเปิดหม่องนี้ ขายเหล้า ขายเบียร์
Joo, sitten illalla se.
Joo,
ใจดีแฮง บอสข่อย เฮ็ดอาหารอีหยังแล้วเอามาให้เฮาชิมดีดีแซ่บบ่แซ่บบ่พะนะ
No niin, tämä oli kuva. Tämä oli tuon Alligator logon.
Joo.
No Picardo kuva. Se tulee hyvä.
อือฮึ คือครกใหญ่แต่ว่ามันเป็นอันหม่องน้ำอุ่นเด้นั่นหม่องให้ลูกค้าลงเล่นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะ นี่นั่นนิการี in โอลูฟินแลนด์ ทางพู้นก็เป็นโรงแรมใหญ่เอเดนโรงแรมใหญ่ทางพู้นก็เป็นทะเลเนาะรอบๆนี่ก็ เป็นหม่องที่เขาเอาเรือเอาหยังมาจอดกัน นี่ร้านบรรยากาศ สวยงามค่ะ หน้าร้อนนี่สุดยอดเลยคนหลายเต็มไปเบิดเลยคน ไป ถ่ายให้เบิ่งอาหารแล้วเนาะว่ามีอีหยังเนี่ย นี่หมองนี้ก็หน้าร้อนเนาะเขามาขายเบียร์ขายเหล้ากันหมองนี้สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศโอ้ยบ่อยากสิพากงามหลาย ลูกค้าสิมาตอนเที่ยงนะคะ อันนี้ยังไม่ทันเที่ยงเนาะ เอ้าปิดบ่ เขาบ่ได้ได้บาทนี่ แต่งต้นคริสต์มาส นี่ตรงนี้ก็เป็นอัน อาหาร เดี๋ยวค่อยสิให้หมองนี้ก็เป็นหมองแคชเชียร์ ข่อยเพิ่งมามื้อนี้มื้อแรกพี่น้องยังบ่ทันคุ้นเคยอีหยังมากมายนะคะ พี่น้อง ถ้าจักหน่อยหนึงประมาณอาทิตย์หนึงก็จะคุ้นเคย3มื้อก็รู้แล้วล่ะอีหยังเป็นอีหยัง
Suomeksi kaikki.
Joo.
Oma
<laughs>
Kotoutetaan sut ihan kunnolla.
ให้เว้าภาษาฟินหมู่เจ้าสิรู้เรื่องบ่ล่ะคันข่อยเว้าภาษาฟิน ไปเข้าครัวก่อนสิเข้าเฮาก็อันนี้ มันก็ประตูมันก็เปิดอัตโนมัติ นี่โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันเด้อขอตัวทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ